เรื่องลับ-วิญญาณหลอน
ตอน พนักงานแผนก QC
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่างานอดิเรกผมนะเป็นหน่วยกู้ภัย เลยไม่ค่อยจะกลัวเรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่ และผมเองก็ไม่เคยเจอผีมาก่อนด้วยซ้ำไป จนเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว ผมได้ไปทำงานโรงงานแห่งหนึ่งแถวบ้าน อยู่ในจังหวัดชลบุรีครับ แถวนั้นเขาเรียกกันว่าซอยห้อยสะพานครับ ผมไปช่วงปิดเทอม และเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมต้องมาทำงานแบบเข้ากะกลางคืน ทำให้ตื่นเต้นนิดหน่อย ก่อนหน้านั้นมีพี่พนักงานที่เคยอยู่มาก่อนเล่าให้ฟังว่า ที่นี่นะ วันดีคืนดีเนี่ย ใครเดินออกมาเข้าห้องน้ำตอนดึกๆ ก็จะต้องเดินผ่านเครนยกของในโกดัง ถ้าใครเดินผ่านแล้วมองขึ้นไปบนเครน ก็จะเจอผู้หญิงนั่งอยู่บนเครน แต่ผมน่ะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายหรอกครับ จนผมเริ่มเข้ากะกลางคืน ได้ประมาณ 3-4 วัน มันก็ปกติดีไม่มีอะไร จนมาถึงคืนที่ 5 คืนนั้นผมจำได้ว่าเป็นวันพระ ช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง จะเป็นช่วงพักเบรกของพนักงาน ต่างคนก็ต่างปิดไฟในลายการผลิตแล้วก็นอนหลับพักผ่อนกัน ผมก็ปิดไฟแล้วก็นอนเหมือนกันครับ แต่ในช่วงเวลาที่ผมกำลังเคลิ้มๆเหมือนผมว่าได้ยินเสียงสัญญาณหมดเวลาพักดังขึ้น ผมเลยลุกขึ้นมานั่ง แต่มองไปรอบๆไฟก็ยังปิดอยู่ ทุกคนก็ยังนอนหลับอยู่ จะมีเพียงไฟหลอดเล็กๆหนึ่งดวงที่ยังเปิดไว้พอมองเห็นแบบสลัวๆผมกวาดสายตาไปรอบๆเพื่อดูว่ามีใครได้ยินเสียงสัญญาณแล้วลุกขึ้นมาเหมือนผมไหม แต่แล้วสายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับโต๊ะทำงานของแผนก QC ครับ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างผอมผมสั้น คล้ายๆว่าจะไว้ผมทรงบ๊อบ ผู้หญิงคนนั้นยืนตรวจงานอยู่ทั้งๆที่ไฟมันมืดสลัว ปกติแล้วถ้าพนักงาน QC ตรวจงานจะต้องใช้ไฟสว่างมากๆถึงจะเห็นชิ้นงานว่าเสียหรือไม่ ผมมองผู้หญิงคนนั้นอยู่ประมาณ3 นาทีจนผมมั่นใจเลยครับว่าเธอน่ะเป็นคนแน่ๆในใจก็คิด ทำไมถึงขยันจัง ไม่พักเบรกเลยเหรอ แถมตรวจงานทั้งไฟสลัวๆ ตอนนั้นคือผมไม่ได้นึกสงสัยเลยว่าเธอใช่คนหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นก็ยังยืนตรวจงานอยู่ อีกสักพักหนึ่ง ก่อนจะเดินไปทางด้านหลังแล้วออกนอกประตูไป ผมก็นอนหลับต่อครับโดยที่ไม่ได้คิดอะไร ในระหว่างที่กำลังจะเคลิ้มหลับเสียงสัญญาณหมดเวลาเบรกก็ดังขึ้น พนักงานต่างเดินไปที่เปิดไฟในไลน์การผลิต แล้วก็แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง ผมลุกขึ้นแล้วพยายามมองหาผู้หญิงคนนั้นว่าเขาคือใครแต่ก็ไม่เจอครับ ผมเลยถามพี่ที่ทำงานกับผมว่า พี่ครับพี่รู้จักผู้หญิงผอมๆตัดผมบ๊อบสั้นๆฝ่าย QC ไหม พี่แกทำหน้างงๆสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่แกจะถามผมกลับว่า ทำไมล่ะมีอะไร ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่า ผมเห็นผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ยมายืนตรวจงานตอนที่เรานอนหลับกัน เท่านั้นล่ะพี่แกนั้นอึ้งไปเลย แกเลยบอกผมว่าเขาชื่อพี่เพน เสียไปแล้วเกือบ3 เดือน ก่อนที่เขา จะเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยซ้ำไป ลักษณะตามที่บอกเป๊ะๆเลยล่ะครับ พี่แกยังบอกอีกว่าพี่เพนเนี่ยแกเป็นคนขยัน สงสัยแกจะยังห่วงงานอยู่ละมั้ง ผมได้ฟังนี่ถึงกับอึ้งเลย แต่ผมก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ ผมก็เลยเดินไปตรงประตูที่เห็นผู้หญิงคนนั้นเดินออกไปเผื่อว่าจะเปิดไปเจอใครที่บังเอิญลักษณะคล้ายกัน แต่พอไปถึงประตูผมก็ต้องขนลุกวูบอีกรอบหนึ่ง เพราะประตูมันถูกล็อก แม่กุญแจจากด้านนี้นะครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นจะเดินผ่านเข้าไปได้ยังไงกัน เพราะผมมั่นใจว่าภาพสุดท้ายที่เห็นคือเธอน่ะเดินผ่านประตูนี้ออกไป ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ จากในครั้งแรกในชีวิต ทุกวันนี้ได้แต่ถามตัวเองในใจว่า แบบนี้เขาเรียกเจอผีหลอกใช่ไหม มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่แหละครับ เรื่องเดียวที่ทำให้ผมเจอมา อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะแบ่งปันให้รับชมรับฟังกันครับ กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ